ที่มาของคำว่ามะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ดูสีนะครับ ช่วงที่เริ่มจะแก่จัดนะครับ จะออกสีเหลืองขมิ้นนี่ โอ้ เป็นแบบนี้เองนะครับ ดูสีเหลืองยังไม่สุกนะครับ ยังไม่สุก ดูนะครับ เหลืองสวยงามมากครับ กำลังแก่เลย นี่ครับ แก้วขมิ้นมะม่วงที่ให้ผลดกน่าปลูกนะครับ ลองเอานำไปปลูกดูนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ